โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว indicator นะครับ ที่จับกับหน้าเทรดบนนะครับ ซึ่งหน้าล่างเนี่ยครับมี เพื่อนๆบางคนนะครับ ที่ลงชื่อทันนะครับ โอเค ลงชื่อทันผมจะเพิ่มเข้าไปใช้ให้ใช้แล้วนะครับ ก็คือใช้ได้ถาวรเลย ตัว GodMM V2 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้จะมาแนะนำ indicator ฟรีนะครับ หรือว่าหลายคนนะครับก็เข้ามา ทักหาผมแล้วก็อยากจะได้ตัวนี้อาจจะเห็นที่อื่นเห็นที่ไหนมานะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้ผมแนะนำ ชื่อตัวนี้เลยเพื่อมาจับกับหน้าเทรดล่างนะครับ หรือจะจับกับ สายโมเมนตัม RSI Stochastic หรืออื่นๆนะครับ สามารถนำไปจับได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือ เพิ่มเข้ามาก่อนนะครับ กดเพิ่ม indicator เนาะ พิมพ์ชื่อ indicator swing นะครับ พิมพ์ swing ก่อนเลย พิมพ์สวิงปุ๊บก็จะขึ้นเลยนะครับ ตัวสวิงตรงนี้จะขึ้นว่าตัวนี้เลยอันบนเลย Swing Arm ATR Trend Indicator ตัวนี้เลยนะครับ กดเข้ามาเลยติดดาวไว้ก็ได้นะครับ กดได้มาปุ๊บจะเจอ indicator หน้าเทรดบนขึ้นมาแบบนี้ ก่อนอื่นก็ กดฟันเฟืองนะครับ ตั้งค่าปรับตัว ATR ตัวนี้ขึ้นมาเป็นเลข 6 ตัว Show Fibo Entry ก็กดปิดเข้าไป หรือใครจะเปิดไว้ก็ได้นะครับ ใครจะเปิดไว้ก็ได้นะ มันคืออะไร มันคือ เมื่อ ราคานะครับ ไป test ข้างบน ผมจะเรียกเป็นเขาเรียกว่ากำแพงแล้วกันนะโอเค ถ้าเป็นข้างบนคือกำแพงแนวต้านนะครับ ตัวนี้จะคำนวณ ATR คำนวณใช้ตัวจุดฟิโบนัชชีมาคำนวณด้วยนะครับ ตัวข้างบนตัวนี้เป็นแพงเป็นกำแพงแนวต้านนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไป ขออธิบายตัว Show Fibo ตัวนี้ก่อน มันคือ Show Fibo Entry เนี่ยจุดเข้านั่นเอง ซึ่งถามว่าเชื่อมาได้ไหม ก็ เอาเป็นประกอบแล้วกันเนาะ ไม่ใช่เป็นจุดเข้าเนาะ เอามาประกอบกับโมเมนตัมแล้วเราหาจุดเข้าแบ่งไม้เข้า โอเค ถ้าใครใช้หน้าเทรดนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยราคาลงมาเนี่ย ถ้ามัน test แนวเมื่อไหร่เนี่ยครับ มันจะมีตัวสามเหลี่ยมสัญญาณตรงเนี้ยโชว์เรา ว่าเนี่ยถึงแนวแล้วนะ ถึงแนวต้านแล้วนะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาทำมาครับ เขาตั้ง alert set alert ให้ด้วย ก็คือ เราสามารถตั้งแจ้งเตือนได้เมื่อราคามันวิ่งเข้ามา test แนวต้านข้างบน ที่เป็นกำแพงบนกั้นเป็นแนวต้านอยู่ ตัวเนี้ยนะครับ สามารถตั้ง alert แจ้งเตือนได้ใน Trading View เนี่ยนะครับ ถ้าเรากดติ๊กปิดไปปุ๊บ มันจะหายไปเห็นไหมครับ กดหนึ่งที่ มันก็จะมา เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ แต่ครั้งนี้ผมจะปิด ผมจะไม่เอา เสร็จแล้วตรงนี้ก็ตั้งตามอัธยาศัยครับ อยากจะได้สีไหน background อะไรเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้ได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมจะปิดไอตัวตรงนี้ไปก่อน ไม่เอา โอเค กดตกลง เราจะได้มาละ เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นเทรนมากเลย นี่ time frame 30 นาทีนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่มันหลุดลงมาเนี่ย หลุดก็คือเราจะเห็นว่าหลักการทำงานของไอ้ตัวนี้นะ มันจะให้เรามองเทรนง่ายนะครับตราบใดที่ ไอตัวกำแพงเนี่ยครับกำแพงบนเนี่ยมันอยู่เหนือราคาเนี่ยมันคือแนวต้าน เห็นไหมครับ run มาเรื่อยๆเลย ถามว่ามันหลุดตั้งแต่ตรงไหน เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลย ที่ราคามันทะลุกำแพงบนขึ้นไป พอมันทะลุกำแพงบนขึ้นไปปุ๊บจากกำแพงบนมันจะกลายเป็นฐานล่างนะฐานล่างวิ่งตามราคามาเรื่อยๆ แล้วเมื่อราคามันย่อลงมา test แนวบนแนวนี้คือแนวรับที่ 1 เห็นไหมครับ จุดเด้ง test ตรงนี้ เห็นไหมครับ แนวรับฐานไม่หลุด เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาฐานขยับตามนะครับ พอขยับตามปุ๊บหลุด จากฐานล่างนะครับ กลายเป็นกำแพงบนคือแนวต้านบน แล้วก็ run ลงมา ดูอย่างนี้อาจจะเดาได้เลยนะครับ ว่าตัวเนี้ยจุดเข้าเฉพาะหน้าเทรดบนนะ จุดเข้าตรงนี้คือจุดไหน คือจุดที่มันเปลี่ยนกำแพงนั่นเอง เห็นไหมครับ จากกำแพงล่างเป็นฐานล่างตัวนี้ดึกๆลองราคามาเรื่อยๆ ราคาทะลุแท่งเทียนทะลุลงมาปึ้ง จากข้างล่างฐานล่างกลายเป็นกำแพงบน ต้านราคาไปเรื่อยๆ ถ้าเราถือไหวเราใจเราได้เราทำตาม indicator ตัวนี้ ซึ่งเราจะเปิดสัญญาณ sell ตั้งแต่ตัวนี้ลงมา เห็นไหมครับ แล้วเราก็ถือยาวๆเลย พอมา test ข้างบนนี้ จริงๆ ถ้าเอาเป็นตามหลักความจริง เราถือลงมาต้องมีการ TP ที่แนวรับอะไรอยู่แล้วแนวฐานมันแนวอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็เอาไปประยุกต์ใช้ของแต่ละคนนะครับ ปรับได้เลย แต่ผมพูดถึงว่า indicator ตัวนี้ที่เขาใช้มาหลักการคือไม่ทะลุกำแพงเขาไม่ปิด ก็จะเห็นว่ามันชนชนชนบางทีชนชนตรงนี้อาจจะดัก sell เอาเป็น sell ตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่งดอก run ลงมาอีกไม้หนึ่งเห็นไหมครับ ลงยาวปลื้ดถ้าเราได้แบบนี้ขึ้นมาสักทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย ยิ้มเลย แต่ก็ อยู่ที่ใจเราด้วยเนาะจริงๆ ตรงนี้ถามว่าเป็นผมผมก็ปิดครับ ผมก็ TP เจ้าอื่นค่อยหามันขึ้นมา หรือว่าเราจะหาเป้าอะไรก็แล้วแต่ลงมาใช้ indicator ตัวอื่นประกอบ อาจจะใช้เทคนิคอื่นประกอบให้ปิดล่างๆ ก็แล้วแต่ความสามารถเนาะ โอเค เนี่ย run ยาวเลย จนตรงนี้ล่าสุดนะครับ ราคาทองคำคิดว่าตรงนี้หลายคนน่าจะโดน โดนคือโดน โดน buy นะครับ ดัก buy ขาสวน จังหวะตรงนี้ขึ้นมา test เห็นไหมครับ test กำแพงของเราข้างบนตัวนี้ มันก็เป็นแนวต้านอีก เสร็จแล้วไม่ผ่านนะครับ เรียบร้อยครับ พุ่งลงมาเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราจับกับตัวโมเมนตัมเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินตัวนี้ครับ เป็นเส้นโมเมนตัมใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับโมเมนตัมวัดแรงซื้อแรงขายวัดความแข็งแกร่งของเทรน เทรนคือชุดย่อชุดขึ้น อะไรก็แล้วแต่ครับ มันเรียกได้หลายอย่าง แต่ให้เข้าใจตรงกันคือมันคือเส้นโมเมนตัมที่บ่งบอกว่าซื้อมากเกินไปไหมขายมากเกินไปไหม อยู่ระดับแนวไหนใช้เป็นตัวประกอบการตัดสินใจให้เราเล่นเส้นบนตัวนี้คืออะไร ถ้าใครใช้ตัวนี้นะครับ ตัว God MMV 2 นะครับ ซึ่งมีคนใช้อยู่หรือว่าคนที่ใช้หน้าเทรดแบบเสียเงินของผมนะครับ ใช้ได้ถาวรก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วย ซึ่งจะเป็นตัวเคลื่อนที่ช้านะครับ ตัวนี้เคลื่อนที่ช้า แต่ว่าจับได้ครับ แต่วันนี้คลิปนี้ผมจะใช้ตัวที่ผมแจกฟรีคือตัวนี้แหละ ส่วนคนที่ใช้หน้าเทรดเสียเงินผมก็มีตัวนี้เหมือนกันนะลองมาจับดู หรือจะใช้ตัวไวก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ขอพูดถึงตัวนี้ก่อนจะเห็นว่าจุดสำคัญหรือว่าจุดที่แบบหน้าที่จะ sell นะครับ ก็คือโมเมนตัมน้ำเงินนี่ครับขึ้นสู่โซนเส้นบนเส้นบนจะเห็นเส้นบนอยู่ที่ 75ถ้าผมจำไม่ผิดผมตั้งไว้ประมาณ70 75 ขึ้นไปโซนโทนนี้เมื่อไหร่แล้วโมเมนตัมมันวิ่งลงเห็นไหมครับ ตรงนี้โมเมนตัมวิ่งลง วิ่งตัดเส้น 75 ลง แล้วตัวนี้คือดีอย่างอะไรอย่างต่างจากโมเมนตัมทั่วไปยังไง ก็คือ ตัวข้างล่างจะมี histogram เห็นไหมครับ ตัว B คือสัญญาณบ่งบอกว่าโมเมนตัมเป็นขา buy สีเหลืองตรงนี้คือขา buy หมดเลยส่วน S คืออะไร S คือบ่งบอกโมเมนตัมเป็นขาลงนั่นเอง คือเป็น sell ลงมา แล้วประกอบก็คือถ้าโมเมนตัมเส้นบนนะครับ วิ่งลงตัดเส้น 75 ลงมาราคาอยู่กำแพงบน แนวต้านอยู่ราคาบน confirm ด้วย histogram บ่งบอกว่า sell ตั้งแต่แท่งแถวนี้แหละเห็นไหมครับเนี่ยมันบ่งบอกเรา sell ตั้งแต่โซนแถวนี้แหละ ราคาถึงแนวต้านแบบนี้ใครจะ buy มันก็ขัดเนาะเราก็ต้องดัก sell ถ้าเราดูแนวรับแนวต้านเราจะเห็นว่ามันตรงกับก้อนนี้นะครับ คือแนวต้านนั่นเอง จากแนวรับตรงนี้กลายเป็นต้านทันทีเมื่อราคา breakout low เดิมตรงนี้ลงมา วิ่งขึ้นไปชนโซนปุ๊บ บ่งบอกว่ามันซื้อมากเกินไปแล้วนะถ้าเป็นศัพท์หน่อยก็จะเป็น overbought นั่นเองข้างบนนี้ overbought เสร็จแล้วราคาขึ้นมาชนแนวต้าน ชนกำแพงบนของ indicator ตัวนี้อีก เป็นไงครับ เราก็ต้องดัก sell เนาะ ดัก sell ได้ขานี้ลงมา ยังเป็น sell อยู่ ถึงโมเมนตัมจะลงมาถึง ต่ำกว่า 25 ลงมาแล้ว คือโซน OS คือการขายที่มากเกินไปแล้ว แต่มันก็ยังลงอยู่ ยังหาฐานไม่เจอบางคนก็ถือไปเรื่อยๆครับ ตามกราฟนี้เนี่ย มันมีโอกาสจะ rebound ไหมมีครับ แนวประมาณ 46 แถวนี้ผมมองว่าเป็นแนวรับ มีโอกาสเด้ง rebound ขึ้นมาหากำแพงข้างบนตัวนี้ แต่จะ rebound ตรงนี้ใครจะแบบโอ้ไม่อยาก run ละปิด เป็นไงครับกำไรกี่จุดเนี่ย กำไรเยอะนะตั้งแต่โซนบนถ้าใครทนถือเนี่ย เดี๋ยวลองวัดดูก่อนเนาะ เอาไม่ต้องโซนบนหรอกเอาโซนนี้แล้วกัน 68 เนี่ยไล่มาถึงข้างล่าง 2,000 จุดนะครับตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะครับเห็นไหมบางคน 200 จุดปิดแล้ว 100 จุดปิดแล้วก็แล้วแต่แผนแต่ละคนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part นี้ 10 นาทีแล้ว part หน้าจะแบ่งอีก part หนึ่ง โอเคครับ part นี้ก็มาต่อนะครับ มาต่อ โอเค เราจับกับตัว โมเมนตัมนะครับ พี่คนไหนไม่มีตัว God Momentum V2 ก็คือ ใช้ Stochastic ใช้ RSI ประกอบได้นะครับ ถ้าใครมีก็อาจจะใช้ตัวนี้หรือว่าไม่ชอบไปเปลี่ยนตัวอื่นก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ โอเคเนี่ยจับได้นะครับตัวนี้ ไปดู time frame ไหนก็ได้นะครับ ได้หมดเลย time frame 5 นาทีก็ได้เห็นไหมครับ ชัดเจน ชัดเจน โมเมนตัม overbought overbought นะครับ ง่ายๆ ดูเทคนิคแบบนี้ แต่ถ้าเทรดจริงก็บางคนอาจจะรอไม่ไหวนะครับ ระหว่างทางนี่แหละคือ การเทรดที่ยากนะครับ ถ้ามันเข้าของเราสักทีหนึ่งก็ต้องรอนะครับ หรือ หลายคนอาจจะเรียกว่า เป็นท่าไม่ตายก็ได้นะครับ พวกนี้เนี่ย ท่าไม่ตายก็ได้นะครับ ถ้าใครใช้ตัว GODTREND ที่เป็นตัว full set ของผมนะครับ ก็นำมาจับได้เห็นไหมครับนำมาจับได้ เส้นแนวรับแนวต้านปิดได้นะครับ เพราะว่าผมจะดูแบบนี้มันก็จะดูแบบสบายตาเนาะแต่ถ้าเดิมๆอ่ะสมมติเดิมๆเป็นยังไง มันก็จะมีเส้น trend line นะครับ เส้นแนวรับแนวต้านตรงนี้ เปิดออกมาปึ้งมันจะมีเส้น trend line เป็น trend line แบบ channel นะครับ คือมี 3 เส้น แต่3เส้นตัวเนี้ยครับ กรอบใน trend line มันจะเท่ากันหมดทุกประการเห็นไหมครับ มันจะมีนัยยะกรอบราคาของ trend line breakout ไหม เส้นแกนกลางของ trend line ไหมเนี่ยมีสัญญาณหมู สัญญาณหมูคือทำแผน sell ซึ่งจะมีเงื่อนไขเล่นนะครับ จับกับ indicator อีกหนึ่งตัว อันนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับ ตรงนี้จุดนี้เห็นไหมครับ จุดนี้จุดนี้ถ้าจับตัว indicator จะบอกแนวรับแนวต้าน ตอนที่ราคาลงมา test เนี่ยเห็นไหมครับ test ตรงนี้ ตัวสัญญาณ buy ของเราเนี่ยตรงเงื่อนไขการ buy ก็คือสัญญาณ buy ขึ้นแท่งเทียน breakout เส้นนัยยะเหลือง ตรงนี้คือจุดที่สวยครับโมเมนตัมเพิ่งจะวิ่งขึ้นด้วย และอยู่ในโซนที่โมเมนตัมเป็น B ด้วยครับ สีเหลืองพวกนี้คือบ่งบอก B มาตั้งนานแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ พอมัน B ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันชนกับตัวกำแพงบนเนี่ย แล้วก็ข้างบนเนี่ยคือแนวต้านอีกต่างหากที่ indicator บอก 1875 ถึง 1879 โซนแถวเนี้ยครับ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยควรจะ TP นะครับ จุดนี้ T buy ที่เราขึ้นมาเนี่ย ใครโชว์เหนือเปิด sell ข้างบนลงมา เพราะว่าตรงกับท่าแล้วด้วยคือโมเมนตัมขึ้นมาสูงเกิน 75 แล้ว ตัดลงลงสู่โซน 75 หัวทิ่มลงมา แต่ราคาเป็นไงครับ ราคาวิ่งขึ้นไปทำ test แนวต้านข้างบน แบบนี้จะมองตัวอื่นอาจจะมองเป็น bearish divergence เป็น divergence ก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูจากตัวนี้ก็คือมันขัดแย้งกับโมเมนตัมอยู่แล้วแหละ ถ้าราคามันจะไปต่อโมเมนตัมมันต้องไม่ลงมาครับ มันต้องอยู่โซน 75 เรื่อยๆนะครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับ นี่คือจุดสังเกต เอาง่ายๆเนาะไม่ต้องอ้างอิงอะไรมากนะครับ sell ลงมาปุ๊บก็เรียบร้อยครับตรงนี้ อย่างที่ผมวัดไป 2,000 กว่าจุด โมเมนตัมก็ลงต่ำเรียบร้อย ตัวสัญญาณ histogram บอก sell ตั้งนานแล้ว นั่นเองเนี่ยครับ ใครใช้ตัว Godtrend ผมเอามาจับได้นะครับ มาจับได้ แต่ถ้าเกิดว่านี่สัญนี่คือกราฟ time frame 5 นาทีนะครับ ตอนนี้ time frame 5 นาทีไอตัวตรงเนี้ยครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีแนวรับแนวต้านขึ้นมาเนี่ย บางทีมันงงครับ เห็นไหมมันทับกันมั่วเลย ผมมองแล้วมันก็งง ถ้าเป็นส่วนตัวผมจะปิดนะครับ ปิดเส้นtrend line ออก ผมจะไม่ดูแนวรับตัวเส้นแนวรับแนวต้านผมจะปิดออก เสร็จแล้วเอาแค่นี้แหละ เห็นไหมครับ มองง่ายสบายตาขึ้นเยอะ มองง่ายสบายตาขึ้นเยอะ เป็น 5 นาที สัญญาณ ใครใช้ตัวหน้าเทรดผมนะครับ สัญญาณ buy ขึ้นใต้เส้นนัยยะเหลืองนี่คือเป็นตัวที่ยังไม่เข้าเงื่อนไขการ buy นะครับ เรียกว่าเป็นการ rebound ของเทรนขาลงนั่นเอง จะเห็นว่าจุดนี้เป็นไงครับ rebound แต่ราคายังดีอย่างหนึ่งคือเส้น EMA 200 เส้นน้ำเงินเนี่ยนะครับ ยังเป็นแนวรับของมันอยู่ มันยังตึกตักตึกตักอยู่แถวนี้เสร็จแล้วทะลุขึ้นมาข้างบนปึ้งตรงนี้ ตอน breakout เนี่ยนะครับ จุดซื้อแล้วจุดซื้อของไอตัวสวิงตัวนี้คืออะไรครับ จากกำแพงบนมัน breakout กำแพงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ กลายมาเป็นแนวฐานรับล่างแล้ววิ่งขึ้นมา สัญญาณหัวกะโหลกคือเนี่ยบอกว่ามันขึ้นสุดๆแล้วมันควรจะทำแผน sell แล้ว แล้วสังเกตเห็นไหมครับเป็นอะไรโมเมนตัมของเราวิ่งเกิน 75 ขึ้นมาอีกแล้วที่ตัวแกรมบอก sell ตั้งแต่แถวนี้แล้วนะสัญญาณ sell มาแต่อาจจะรอ confirm เพราะว่าเส้นเหลืองมันอยู่ต่ำเนาะอาจจะรอ confirm ที่ จากฐานล่างเนี่ย ขึ้นมาเป็นกำแพงบน อาจจะหา sell แถวนี้ก็ได้ แล้วก็ระวังตัวเส้นเหลืองเพราะบางทีมันอาจจะเด้งเส้นเหลืองขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็เป็นได้แต่ดูนี่โมเมนตัมเริ่มไม่มีแรงนะครับ โมเมนตัมหัวทิ่มอย่างเดียว ตัวนี้เป็น smooth momentum slow momentum เส้นวิ่งช้านะครับ ซึ่งจะบอกเทรนด์เนี่ยอย่างดีมากนะครับ ไม่มี แบบ Sto คนใช้ Sto ก็บางคนก็เจอเห็นไหมครับ วิ่งตัดขึ้นตัดลงมั่วไปหมด มองยาก ตัวนี้ของผมถ้าใครใช้ตัว God MM V2 ตัวนี้ก็เป็นเทรนเห็นไหมครับ ลงมาเรื่อยๆ นี่ก็คือตามระบบเลยนะครับเนี่ยกำแพงบนอยู่ข้างบนนี้ยังไม่ขึ้นมา test เลย มีหมูดักอยู่หน่อยนึง เด้งจิดนึง หมดแล้วลงต่อ จังหวะล่าสุดนี้ก็ขึ้นมา test นะครับ test เส้นเหลืองนัยยะนะครับ แต่เหมือนเดิมครับโมเมนตัมหาย ซื้อมากเกินไปราคายังไม่ไปถึงไหนเลยครับเห็นไหม คนเปรียบเทียบก็คือซื้อถึงโซน 75 ละ overbought ละราคาหัวแต่ ไม่ผ่านนัยยะเหลืองใช่ไหมครับกำแพงบนก็ดักอยู่ข้างบนด้วย เราค่อยดูต่อไปจังหวะนี้ครับ เริ่มจะปีนปีละเริ่มจะเป็นปีละสัญญาณโมเมนตัมบอก B โซนนี้คือโมเมนตัมขึ้นนั่นเอง จังหวะบนก็เนี่ยครับขึ้นมา test เป็นไงครับ indicator เราบอก เป็นแนวต้านด้วย 78 79เห็นไหมครับหัวบนนี้เนี่ยราคาขึ้นมา test แบบนี้ครับไม่ต้องรอสัญญาณนะครับบางคนดัก sell ได้เลย ไว้ปรับใช้แล้วตามเทคนิคได้ คนไหนที่ใช้ตัวนักเทรด GODTREND full set ก็นำไปปรับได้นะครับ ดูง่ายครับดูง่าย ลอง test 1นาทีดูซิ สวิง1นาที ก็ยังพอเล่นได้นะครับ ยังพอเล่นได้ไหมหลุดมาจากตรงไหนอะ โอ้โห หลุดลงมาตั้งแต่ข้างบนมั้งเนี่ย นี่ข้างบนนี่เลยนะครับ หลุดลงมา confirm แล้วก็ ต่ำกว่าเส้นนัยยะเหลืองด้วยครับวิ่งยาวเลย มายึกยือยึกยือแถวนี้ก็ลงต่อเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้ไม่ผ่านโมเมนตัม overbought อีกเห็นไหมครับ เนี่ยจับได้เลยนะครับ จับได้เลย โอเคคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ น่าจะเพียงพอ น่าจะเห็นภาพ น่าจะเห็นภาพ time frame day ดูซิ time frame day ก็ เด้งฐาน1นี่ครับ เด้งฐาน1ที เด้งฐาน2ที เด้งสาร3ที ครั้งที่4บอกกูไม่ไหวแล้ว <laughs> ลงดีกว่า เนี่ยครับจับได้นะครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆไปเห็นคนไหนจับขายนะครับ ก็รู้ไว้ครับตัวนี้เป็นตัวแจกฟรี แล้วก็ นำมาใช้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาแนะนำคู่กับโมเมนตัมตัวนี้หรือพี่จะใช้แล้วแต่ตามที่ผมบอกนะครับ Sto RSI ได้หมดนะครับ แต่ก็จุดอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็แล้วแต่แผนนะครับผม ซึ่งตัวนี้ถามว่าผมจะแจกอีกไหมก็ น่าจะไม่น่าจะรอดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่ในเซตที่ผม เปิดแบ่งปันของตัว Godtrend นะครับ มี 5 indicator นะครับ ตัวนี้เป็น 1 ใน 5 indicator นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่ๆจ่ายเงินก็จะว่าผมเอามาแจกฟรีนะครับแต่ผมแจกฟรีไปคนทันน่าจะประมาณ 10กว่าคนครับ 10กว่าคนเองแค่นั้นเอง ตอนนี้เริ่มหลุดแล้วนะครับ ใครติด buy ก็ เริ่มใจเสียครับ เริ่มใจเสีย จะกลายเป็นกำแพงบนแล้วครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วถ้า indicator GODTREND เราก็บอกว่าแนวต้านเห็นไหมครับแถวข้างบนนี้ 1974 1987 มันก็ test แนวต้านไปแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอบใหม่ขึ้นมาก็ไม่ทำจุด high ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ งานเริ่มเข้าแล้วครับ สัญญาณ S มาก็คือบ่งบอกว่าตรงนี้ครับ คือเป็นขา sell นั่นเองนะ แล้วก็หลุด EMA 200 ด้วยอีกหนึ่งดอกนะครับ จุงๆ แล้วก็ กำแพงฐานบนก็เริ่มจะมาแล้วครับ ก็เริ่มเริ่มแล้วครับ จุดนี้ก็โมเมนตัมไม่ไหวครับเห็นไหมครับ test แนว ดอก 2 ที่ rebound ขึ้นมา ถ้ามันจะไปต่อมันต้องทำ high สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ indicator ควรจะมีแรงมากกว่านี้นะครับ นั่นเองคอยติด buy ก็ขอให้เด้งแล้วก็ rebound ขึ้นมารับนะครับ ให้หลุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็แนะนำเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนคนไหนที่สนใจหน้าเทรดผมนะกันนะครับ โอ้ก็ทักมาได้นะครับผม ใช้ได้ถาวรจ่ายครั้งเดียวนะครับ โอเค ขอบคุณครับ